สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกรวยงาน DIY ท่อ หนึ่ง นิ้วครึ่ง อุปกรณ์ที่มีก็ จะเป็นข้อรถครับ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วลดไปสี่หุ่นก็ได้ครับ ถ้ามี แต่อันนี้ผมหาไม่ได้ ผมเลยใช้หนึ่งนิ้วลดหกหุ่นนะ แล้วก็ท่อหกหุ่น ท่อสี่หุ่น ครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะตัด ตรงนี้เหลือประมาณสักหนึ่งเซนครับ แล้วก็ข้างหลัง วัดจากตรงนี้มา จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน รวมกันน่าจะประมาณสามเส้นนะครับ ไม่ขาดไม่เกิน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลย ครับ ทีนี้ผมก็ได้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคนไม่มีเครื่องเจียนะครับ ก็ ใช้เลื่อยตัดเอา แล้วก็เราก็จะใช้กระดาษทรายนี่ครับ ฝน ฝนให้มันเท่าๆกัน ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้มันเนียนเท่ากัน ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาทากาวกันเลยนะครับ ทา อันนี้ก่อน ว้าบเข้าไป โอ้ยกลิ่นแม่ง
ชื่นใจ
นี่ ใหญ่ๆอันนี้ครับ ทาข้างใน ช่ำๆมาเลย แล้วก็ทาอีกฝั่งหนึ่งนะ ทาเสร็จแล้วเรายัดเข้าไป ครับ พอเรายัด เข้าไปสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัด ตัดให้เสมอ แล้วเราจะยัด สี่หุ่นเข้าไปใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครที่มีข้อรถสี่หุ่นมันจะสบายหน่อยครับ แค่รถสี่หุ่นมาแล้วก็ หาเป็นท่อร้อยสายไฟนะครับ เป็นสี่หุ่นหนา มันจะเข้ากับท่อร้อยสายไฟได้พอดีครับ มันจะแน่นกันพอดี ถ้าเกิดเป็นสี่หุ่นบางนี้มันจะก็ จะหลวมหน่อยนะครับ มัน อันตรายเนาะ ก็ ยัดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับกรวยเรา แล้วเราก็ เจียให้มันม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 นสักหน่อยนะครับ เพื่อแรง ปะทะ มันจะได้น้อยๆ มันจะได้รีดเยอะๆ แต่ถ้าไม่เจียก็ได้นะครับ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนเนาะ ถ้าเกิดอยากได้แรงๆ จะยัดสองกลวยเราก็ต้องตัดให้สั้นหน่อย
เมื่อกี้
ถ้าเกิดเรา ยัดกลวยเดียวจะไว้ยาวเลยก็ได้นะครับ สำหรับที่คนที่ไม่มีที่เจียนะครับ เราก็จะเอา มีดค่อยๆเล็ม ขอบอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละชั้นแต่ละชั้นของมัน แต่ก็ระวังมือหน่อยก็ดีนะ ล่าสุด ฟ้า <laughs> เลือดซะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้คือกลวยเรา
กล้วยอันนี้กล้วยกล้วยแรงดันนะครับ
กลวยแรงดัน
ไม่ใช่กล้วยไอติมนะครับ
เราก็จะใส่ไป ต่อเข้าไปนะครับ มันก็จะโอเคพอดี ครับผม เสร็จสิ้นการสาธิต ไว้มีโอกาสจะมาสอนทำวาล์วออโต้นะครับ